เอ่ออาโลเป็นคนขับค่ะก็ก็เฉี่ยวอยู่กลางเลนนิดนึงค่ะคือแบบเขาอาจจะแบบเลี้ยวมาแบบยังไม่ได้ดูอย่างเงี้ยค่ะเป็นน้องแกร็บ ใช่เราเราก็แบบอุ๊ยแค่น้องไม่เป็นไรก็ดีแล้ว ตกใจค่ะเพราะว่าหนูแบบแทบจะไม่เกิดอุบัติเหตุเลยอ่ะใช่ก็ก็ได้ยินเสียงคือแค่ภาวนาอย่างเดียวว่าลงไปอย่าให้มีใครเป็นอะไร
แล้วน้องคู่กรณีเขา
อ่าไม่ไม่เป็นไรมากถลอกค่ะ แล้วเขามีผู้โดยสารด้วยไงคือเขาขับแกร็บแล้วมีผู้โดยสารด้วยก็โชคดีที่แบบทั้งเราแล้วก็ทั้งผู้โดยสารคือแบบ ไม่ได้ติดใจเอาความอะไรกัน แล้วก็มีคนใจดีค่ะ
อ่ะยาหาวันนี้เลิกงามยามดี บวงสรวงหอยปู่
ค่ะ
อีกหนึ่งฉลองยอดขายปัง
อ่า ใช่ก็คือรอบรอบล่าสุดที่มาที่เนี่ยค่ะตอนนั้นน่ะหนูขอยอดขายหนึ่งล้านบาทหนึ่งล้านบาทต่อเดือนนะคะเป็นยอดขายแล้วก็ได้แล้วก็ได้มาบวงสรวงในรอบนั้นแล้วก็ทีเนี้ยก็ได้ขอต่อค่ะว่าจะมาปฏิบัติธรรมในทุกๆเดือนแล้วก็ขอแค่น่าจะประมาณสามล้านมั้งคะแต่หลังจากนั้นก็คือไต่ยอดขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งครบหนึ่งปีค่ะก็ตอนเนี้ยอยู่ที่หนึ่งร้อย
ร้อยล้าน
อืม
ยังยังไม่ถึงหรอกเอาตามตรงก็ประมาณเก้าสิบห้าแต่ว่าสิ้นเดือนเนี้ยถึงหนึ่งร้อยแน่นอนค่ะ
อือฮึ อืม
ใช่
คือตามตามเป้าที่เราตั้งใจไว้ใช่ไหม
อืมจริงๆหนูไม่ได้คาดหวังถึงร้อยด้วยซ้ำคือเราแค่แบบเดือนละสามล้านเดือนละห้าล้านเราก็แบบ happy แล้วอย่างเงี้ยค่ะพอได้กินได้ใช้แต่ทีเนี้ยยอดแบบมันมาเกินคาดมากๆค่ะ
อืมเป็นไงมันปังแค่ไหนกับสิ่งที่เราทุ่มเทพยายามมาแล้ววันนี้มันสำเร็จแล้ว
ก็ดีใจค่ะที่อ่าทุกคนให้การตอบรับแล้วก็ดีใจที่เราทุ่มเทกับสินค้าให้แบบสินค้าคุณภาพสินค้าดีอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นกระแสก็คือธัญญาไฟเบอร์ค่ะแล้วก็ขายออกไปโอ้โหน่าจะหลายแสนห่ออยู่เหมือนกันค่ะแล้วก็มีสินค้าตัวอื่นๆตามมาเรื่อยๆลูกค้าก็ให้การตอบรับแล้วก็รีวิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะดีมากก็ขอบคุณลูกค้าทุกคนค่ะที่
อืมอืม อืม
อุดหนุนแบรนด์ของธัญญาโดยตลอดเลย
ตัวไหนที่เป็นหลักที่ทำให้เราถึงร้อยเลย
ธัญญาไฟเบอร์เลยค่ะ
อืม
สีเมลอนกับสตรอเบอรี่เลยคือช่วยเรื่องการขับถ่ายค่ะ
อืมอ่ะพอได้แตะร้อยสิ้นเดือนนี้แน่นอนต่อไปตั้งเป้าไว้ยังไงคะ
เป้าต่อไปของเรา
เป้าปีหน้าเลยค่ะก็จะมีสินค้าตัวใหม่อาจจะเป็นลายอาหารค่ะ
อืม อืม
แล้วก็เป้าอีกอย่างหนึ่งก็คือจะทำลายสกินแคร์ให้
อืม
ให้แตกอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะมีลายเส้นผมก็ก็ตั้งไว้หลายๆลายค่ะใช่
แล้วเมื่อกี้ได้ขอปู่ท่านอีกไหม
ขอค่ะขอสินฟ้านางฟ้าเออสินค้านางฟ้าตัวใหม่เพราะว่าอันเนี้ยอย่างไฟเบอร์เนาะก็จะเป็นสินค้านางฟ้าแล้วหนึ่งตัวเรายังไม่มีนางฟ้าที่มันแตกๆอีกแบบนี้อีกเงี้ยคือไฟเบอร์ตอนเนี้ยเขาคือตะกร้าไหลลอยๆและก็คือคนกดแบบเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอยากได้สินค้านางฟ้าตัวใหม่ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเป็นลายของกินหรือเปล่าลายเส้นผมหรือลายสกินแคร์ก็ต้องรอดูค่ะ
อืม
อยู่ในขั้นตอนการทำ
ผลิตค่ะ ในขั้นตอนการผลิตการ test ค่ะ ซึ่งปีหน้าน่าจะครบทุกสิ่ง
อืม
ใช่
จริงๆหลายคนเขาก็แบบเหมือนชื่นชอบชื่นชมย่าว่าแบบพอมาจับธุรกิจแล้วมันมันมันปังมากอะไรอย่างเงี้ย
มาถูกทาง
ค่ะ เป็นคนไม่ไม่ขายของเลยค่ะปกติคือไม่เคยชอบขายของเลย
อืม
เพราะว่าคิดว่าการร้องเพลงคือได้เงินเยอะที่สุดแล้วอะไรเงี้ย
อืม
ก็ก็ไม่เคยชอบ แล้วก็ไม่เคยอยากจะมานั่งไลฟ์ขายของ แต่สุดท้ายแล้วมันกลับกลายเป็นอาชีพที่หาเงินได้ง่ายที่สุด แล้วก็หาเงินได้แบบเร็วอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม อืม
แล้วมันยากไหมกับการเป็น ซี อี โอ มันเหนื่อยแค่ไหน
ยากมากค่ะ คือเราด้วยความที่เราเป็นเจ้าของเองเราทำเองแบบทุกอย่างอะ
อืม
ไหนจะแบบพนักงานไหนจะเรื่องตัวเลขต่างๆ คือหนูไม่เก่งเลยก็ต้องแบบขอบคุณอาโล่ด้วยที่เข้ามาแล้วก็ช่วยมา support ในหลายๆอย่าง จัดแจงให้หนูในเรื่องบัญชีเรื่องเงินเรื่องต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ คือซึ่งเราแบบไม่ไม่ค่อยเก่งในเรื่องนั้น
เก่งเรื่อง
ในการบริหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในการแบบดูคนในการจัดการ ซึ่งเราก็จะแบบเป็นสาย content สายไลฟ์อย่างเดียวเลยแล้วเราก็จะ support หลังบ้านใช่ค่ะ
แล้วในงานธุรกิจเนี่ยธัญญามองว่าอันไหนมันจุดไหนที่มันยากที่สุดสำหรับเรา
ยากที่สุดคือการทำให้คนเชื่อในสินค้าเราและกล้าเปิดใจลอง ทำจนกว่าคือให้คนเห็นจนกว่าจะจะลองซื้ออะค่ะ คือคนเห็นครั้งแรกเห็นคลิปเราไม่ว่าเราจะบอกว่าดีแค่ไหนสุดท้ายแล้วเขาไม่ได้ซื้อเลยในครั้งแรก
อืม
เขาก็จะดูไปเรื่อยๆก่อนเหมือนกันถ้าเราทำ skincare เขามี skincare ที่เขาใช้อยู่แล้วอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะต้องคิดหนึ่งคิดสองคิดสามว่าทำไมเราเขาต้องเปลี่ยนจากที่เขาใช้อยู่มาใช้ของเรา
อืม
อย่างเงี้ยค่ะมันมันมันก็จะเป็นเป็นการยาก
ค่ะ
แต่ว่านั่นแหละค่ะมันอะไรที่มันยากๆมันก็จะทำให้เราแบบท้าทายมากขึ้น
อืม อ่ะฝากกับผลิตภัณฑ์เรากับแฟนๆเลยค่ะ
ค่ะก็ฝากธัญญามัลติไฟเบอร์นะคะแล้วก็ฝากสินค้าในทุกๆตัวเลยค่ะของธัญญานะคะที่กำลังจะคลอดออกมาค่ะขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ทำให้อ่าความฝันเป็นจริงในเรื่องของการปิดบ้านปิดรถก็น่าจะปีนี้ก็คือจะจะเคลียร์หมดทุกอย่างแล้วก็คือโล่งมาไกลเกินฝันมากๆในเรื่องของยอดขายค่ะขอบคุณมากๆแล้วก็จะตั้งใจทำสินค้าแล้วก็ผลิตสินค้าดีๆให้กับทุกคนค่ะ
อืม อืม
แล้วก็ในส่วนของงานเพลงก็ยังไม่ทิ้งนะคะ
อืมอืม
ก็ฝากผลงานเพลงด้วยค่ะ ช่วงนี้คอนเสิร์ตกำลังมาแล้ว
อืมอ่ะเหตุการณ์ล่าสุดล่าสุดก็คือรถอ่ะพูดถึงรถอุบัติเหตุ
อืม ค่ะ
ซื้ออุบัติเหตุ
อ๋อ
ฟาดเคราะห์
ล่าสุด
ฟาดเคราะห์
อ่าใช่ค่ะ จริงๆก็ยังไม่ได้มีเคราะห์เลยตั้งแต่แบบขายของดีมาก็เลยโอเคอาจจะเป็นการแบบฟาดเคราะห์อย่างเงี้ยค่ะอืมก็ก็ไม่ได้มีใครเป็นอะไรมากค่ะ
อืม อืม
ก็ต่างคนต่างซ่อมไป
อันนั้นคือ
เล่าเหตุการณ์วันนั้นเป็นยังไง
ย่าเป็นคนขับหรือว่าอะไร
อ่าอาโรเป็นคนขับค่ะก็ก็เฉี่ยวอยู่กลางเลนนิดนึงค่ะคือแบบเขาอาจจะแบบเลี้ยวมาแบบยังไม่ได้ดูอย่างเงี้ยค่ะเป็นน้องแกร็บ
อืม
ใช่เราเราก็แบบอุ้ยแค่น้องไม่เป็นไรก็ดีแล้ว
อืม
ไม่เป็นไรค่ะ
ในทีนั้นตกใจมากไหม
ตกใจค่ะเพราะว่าหนูแบบแทบจะไม่เกิดอุบัติเหตุเลยอ่ะ
อืมอืม
ใช่ก็ก็ได้ยินเสียงคือแค่ภาวนาอย่างเดียวว่าลงไปอย่าให้มีใครเป็นอะไร
อืม
วันนั้นอยู่สองคน
ใช่ใช่ค่ะไปกินข้าวกันไลฟ์เสร็จดึกๆนี่แหละก็ไปกินข้าว
อื อืมรถไม่ได้เป็นอะไรมากใช่ไหม
ไม่ไม่เป็นไรค่ะแต่ก็ต้องซ่อมอยู่ไฟข้างหน้าแตกแล้วก็กันชนแตก
อ๋อแล้วแล้วน้องคู่กรณีเขา
อ่าไม่ไม่เป็นไรมากถลอกค่ะแล้วเขามีผู้โดยสารด้วยไงคือเขาขับแกร็บแล้วมีผู้โดยสารด้วยก็โชคดีที่แบบทั้งเราแล้วก็ทั้งผู้โดยสารคือแบบไม่ได้ติดใจเอาความอะไรกันแล้วก็มีคนใจดีค่ะ
อืม
อื
อืม
ม
เพราะส่วนรถเราก็เป็นคนรับผิดชอบเอง
ใช่ใช่ค่ะ
ก็เรียกว่าเหตุเป็น ปีนี้ก็เป็นปีที่เพิ่งมีเหตุการณ์แรงๆแบบนี้เกิดขึ้นใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็ตกตกท่อหน้าบ้านพี่เจนนี่
อ๋อ
<laughs> คนดูแบบโอ้โหสิบล้านเป็นไวรัลเลยคลิปนั้นแล้วไปไหนมาไหนคนถามหายเจ็บขายังตลอดเลย
ทำไงไปตกหน้าบ้านเขา
มันเป็นร่องน้ำที่แบบวันนั้นนะคะคือมันโอ้น่าจะพี่เจนน่าจะไลฟ์วันแรกมั้งวันนั้นนะแล้วเราก็ไปตอนตีหนึ่งหรือเที่ยงคืนนี่แหละค่ะแล้วมันมืดไม่ได้เปิดไฟหน้าบ้านแล้วก็เดินเปิดประตูเข้าไปแล้วก็ลงเลย
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA Facebook TOP DARA และคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากติดต่อโฆษณาค่ะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ